เค โอเค อยู่กับพระ เราจะเล่นอะไรกันดี ห้องไหน
เอานี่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  Warzone อะไรเนี่ย
ไหนไหนไหนอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เอ่อ ห้องไหนอะ
เนี่ยที่มันทุบไปน่ะเนี่ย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 ข้างล่างข้างล่าง
อ่าโอเคโอเค อันนี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเต็มยี่สิบ
โอเค เข้าแล้ว
อ่ะสีอะไรสีอะไรสีอะไรอ่ะสีอะไร
เออไอ้ยกดเลือกสี เอาสีเขียว สีเขียวเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ สีเขียวเปลี่ยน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  เอาเอาสีฟ้าสีฟ้า สีฟ้า เติมยังป้อนเข้าทันไหม
ทัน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 
โอเค ได้เล่นแล้วเว้ย
เฮ้ยด่านด่าน Warzone ไม่เคยเล่นเลยวะ
เหรอ อุ้ยเราเล่นครั้งแรกเลยอะจะร้องไห้ ปกติเล่นแต่ในมือถือไง
ชนะป่ะเมื่อกี้หรือว่าแพ้
แพ้
โดนตีเตียงแรกเลยเหรอ
ใช่ เราซื้อของยังไม่ค่อยเป็นไง
ไม่เดี๋ยวมามามาเดี๋ยวเดี๋ยวบอกพอได้อยู่
โอเค
ไอ้พวกซื้อของแล้วแต่ถ้าไฟเขาคงไม่ไหว
อืม จุ๊บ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 เฮ้ยเสียงแมว โอเค เฮ้ยอะไรตกอ่ะ เราจะเล่นทุกวันเลย ฝึก ของอยู่ไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยต้องเดินไปที่ตรงเนี้ยแบบเวลาเริ่มเกมก็ต้องเดินมาที่ตรงนี้ก่อน ก็
โอเคโอเค
ซื้อของ
เราเคยดูพี่เว็บเขาแบบแย่งกันอะ
นั่นแหละมันต้องแย่งกันเลยนี่อันนี้คือ
โอเค
lucky block มันก็จะได้ของ
อืม
เอาไปเอาไปเอาไหมตั้งตรง
ไม่เป็นไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เนี่ยเนี่ย
การแบบต่อบล็อกแบบมือสมัครเล่นอะ โอ้โหเราต่อบล็อกแบบมือสมัครเล่นมากอะ ต่อแบบเด็กน้อยเลยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ยอมหรอก เฮ้ย lucky block ไฟแช็กมันมี ที เอ็น ที ไหมมีใช่ปะ
มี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 
โอเค มามามา
เฮ้ยเตียงใครอ่ะ
ไม่รู้มันแตกโคตรเร็วเลยเฮ้ย มันแตกโคตรเร็ว
เฮ้ยเพื่อนหนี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 
นี่นี่มาเฮ้ยไม่มีใครคุมเตียงเราเลยว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ทองมาโคตรเยอะได้ทองมาโคตรเยอะได้ทองมาโคตรเยอะ
ดีมากดีมากเอ้ยใช่ป้อนไหมเนี่ยโอเคใช่ถ้าไม่ใช่ก็
ใช่ใช่ใช่
เตียงบึ้มอ่ะ
เฮ้ยทำไมไม่มีกรอบเพชรโอไอ้นี่มันมียศแน่เลย
เฮ้ยเรา สีเหลืองสีเหลือง ใครถ้ามียศได้ของดีเหรอ
ใช่
โอ้โหงั้นมันก็มันก็แปลว่าใครเติมใครอะไรใครก็โชคดีอะดิได้เปรียบใช่ไหม
ใช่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 
โอ้โห เอ้ยเอ้ยมาดิ โอ้โหทำไมมันตีแรงจังอะ อาหารก็ไม่ได้ซื้อมา จ้า
เฮ้ย ใช่เตียงเราปะ
ใช่ใช่ <laughs> จิบหาย เฮ้ย
เพื่อนขอ
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยเฮ้ย
เพื่อน
ชิบหาย
แลกกันแลกกันเอาไปเอาไปเอาไป
เฮ้ยเราตายแล้วป้อน
ใช่เหรอ
ใช่
เอาดี
ใช่ เออเราลนอ่ะ
ใครฆ่าใครฆ่า
ไม่เราโดดออกไปตายมันมีคนไล่วิ่งไล่ตาม มันมีคนเอ้ยพระมันยังยืนอยู่หน้าโหลดเกมอยู่เลยอ่ะ
อะพระมันก็มียศนะเว้ยดูดูดีๆมันมียศด้วย
เฮ้ย
เดี๋ยวเราจะฆ่า
เฮ้ยเต้เซนไฟ
ล้างแค้นให้อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเราตกเหมือนกัน
เต้เซนไฟ
เราตกเว้ย เฮ้ยเราตกตายตกตาย
จริงเหรอปอนปอนมาดูชื่อเต้เต้เซนไฟเยอะตอนปอน <laughs> ดูชื่อก่อนดิ
เฮ้ยพี่เต้ตัวจริงแน่เลยยศสุพีม
จริงอ่ะ
เออยศยศสุพีมไม่แต่พี่เต้มันดักสุพีมเนี่ย ไอ้แค่รู้ว่ายศสุพีมเท่าไหร่สองหมื่นโคตรแพง ใครไม่ไปเติมวะ
จริงเหรอสองหมื่นเลยเหรอ
ใครเติมซื้อยศนี้คือแบบเออเดอะท็อปเลยอะในในสกายวอลใช่ป่ะ
แต่
ใครเติมซื้ออะไรอะ
แต่เขาแต่เขาแต่งตัวเป็นพระนะ
ไอ้นั่นอะ Supreme Rainbow Supreme เนี่ย
แต่เขาแต่งตัวเป็นพระ
นี่ไง Supreme Rainbow เนี่ย
นะ แต่เขาแต่งตัวเป็นพระนะใช่เหรอ
เขาทำคอนเทนต์แบบเนี่ยมันมันมียศอะไรอะ Supreme Rainbow ในเอ็มเนี้ยนั่นแหละใครมาเติมสองหมื่นอะ แบบใครได้อะ
อ๋อ
มันก็จะแบบในสกายวอลแบบมีชุดเพชรโคตรแบบเต็มเลยอะ full เลยอะ แล้วก็ดาบโคตรอีกอะเอ้ย นี่ไงนี่ไงดีเซิร์ตอะไรเนี่ย
โอเคมาเข้ากันไหน อันไหนอ๋อโอเคเข้าแล้วปุ๊บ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 สี สี เหลืองสีเหลืองสีเหลืองสีเหลือง yellow yellow พอเมื่อกี้มันฆ่าเรา โอเค
ใช่เหรอ
ไม่ได้หรอกเราโดดลงไปเองอ่ะเมื่อกี้มันไล่ล่าเราเราก็เลยโดดลงไป มีคนมามันมีคนมา ตึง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 เฮ้ย
ใช่เหรอเจ็บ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 นี่นี่ อุ้ยนี่นี่นี่เราหนีให้เราหนีให้เราหนีให้ อะไร ตายเหรอตายปะ
ใครตายเฮ้ยนี่แน่ ไอ้กูเอ้ย มาดิมาดิมาดิเฮ้ย
ตายเหรอ
เราจะตีมันอุ้ยเอาเฮ้ยเราเอาออกเฉยเลย
ใช่เหรออ๋อเตียงแตกมัน
เตียงแตก <laughs> ไม่มีใครคุมเตียง <laughs> มันไม่มีใครคุมเตียงอ่ะตายยังเอ้ยป้อนตายแล้วใช่ไหม
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอเคอ่ะอันไหน
กีตาร์เพื่อนกีตาร์
ไหน
ไหนไหนไหนเออ
อันนี้ไหมไปสกายวอลกันไหม
ไม่ได้
ไปสกายวอลมั่งดีกว่า
จะปาร์ตี้หรือว่าจะเดี่ยว
เอ่อได้หมดเลย
มันจะมีทีมกับเดี่ยว
มันมี Murder นี่คือก็เหมือน Among ใช่ไหม
อู้อุ้ยสกายวอล เล่นอยู่สามคนเองอะ
ถ้าถ้างั้น murder ไหมมักกิ้ง murder สนุกสนุกไหมป้อน
หนุกหนุกหนุก
murder อันไหนอะ
ตอนแหลเนียนนะสนุกเลยถ้าตอนแหลเนียนอะ
อัน โอเคได้ murder
มาดีดีดีมาเลยมาเลยตอนนี้คนกำลังชุลมุน
มันเป็นรูปอะไรอะ รูปอะไรอ๋อเจอแล้ว
ลูกธนูธนูธนู
ธนูเข้าแล้วโอเค อันไหนเจอ มาแล้วครับ
นี่นี่คนคนมันจะเข้าอะเราต้องแบบเอ้ยนี่คนมันเข้าห้องนี้กันเร็วเร็ว
โอเคเข้าแล้วห้องแรกใช่ไหม
ใช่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 แต่ตาแรกมาเราก็ได้เป็น
จ้า
murder เลยนะเว้ยแบบโคตรดีอะ แต่แบบเราทิ้งโอกาสนั้นไป
จริงเหรอไม่ไม่มันจะมีดาบมันจะมันจะมีดาบให้เลยใช่ป่ะหรือว่าเราต้องไปเก็บเอา
ใช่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 แล้วมันก็จะขึ้นหน้าจอสีแดง
อ๋อถ้าเอ้ยเอ้ย
อ๋อคือใช่เอ้ยอ๋อคือเป็นนะรู้
ไม่ใช่ อันนี้คือถ้าเราอุ๊ยเก็บทองก่อนอันนี้คือถ้าคนมันมันไม่มีโหวตใช่ไหมหรือมีโหวต
ไม่มีโหวตไม่มีโหวต
ก็คือต้องอยู่ให้รอดเหรอ
คือเราเราต้องฆ่าฆ่า murder อะเราต้องเก็บธนูทองไปฆ่า murder ให้ได้
แล้วเราต้องเก็บกี่อันอะ
สิบถึงจะได้ธนู
อ๋อแล้วแล้ว
ออกหนึ่งอะออกหนึ่ง
แล้ว murder ต้องทำไงถึงจะชนะเราเคยเห็นเครื่องที่มันเป็นเป็นเครื่องตรวจอะใช่ปะ
murder ต้องฆ่าคนให้หมด
มันต้องไป
อ๋อนั่นมันไอ้นั่น เซิร์ฟเซิร์ฟแท้ไอดีแท้ถ้าหมดแชมป์ซีดีแชมป์อะไรเดี๋ยวพาไปเล่น มันต้องเข้าเครื่องตรวจ
ได้ได้ได้
มันคือเกมอะไรไม่รู้ว่าแบบแต่เป็น murder เหมือนกันนั่นแหละแต่ชื่อมันไม่ได้ชื่อ murder
เหมือน
มันจะมี detective แล้วก็
อืมเหมือนเหมือนแบบ
ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรแต่ไม่ใช่สับ murder
เหมือนเหมือนเช็คเหมือนเช็คว่าคนนี้เป็นคนร้ายป่ะไอ้เครื่องนั้นอะเคยเห็นแบบว่าเขาเข้าไปแล้วถ้ามันเหมือนแบบมันตกลาวาก็คือไอ้คนนั้นเป็นคนร้ายประมาณนี้ป่ะ
ใช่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 
อืม หาก่อน
ไม่รู้ไม่แน่ใจ
เราเคย
เพราะเคยเล่นแต่ไม่ไม่เคยตรวจเจอนะ
เมอร์เมอร์
ไม่เคยตรวจเจอ
murder สามารถเก็บเก็บทองได้ไหม murder สามารถเก็บทองได้ไหม
ได้
ก็แปลว่าตีเนียนได้เหมือนกัน
แต่มันไม่สามารถแลกเป็นธนูได้ในในเซิร์ฟนี้นะเพราะว่าเซิร์ฟไฮ
อ๋อ
ไฮพิกเซลมันสามารถแลกเป็นธนูได้
ปึ๊บ เอ้ยโอ้โหขึ้นมาเจอเลย มีคนตายยังอ่ะ
ไม่แน่ใจว่ามีแล้วสอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเรียบร้อย
ไหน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  ไหน ใช่มันฆ่า
ใช่
ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
ไอตัวที่มันเป็นแบบเป็นผมแดงๆอ่ะ
เอามันชนะแล้วชนะแล้วชนะแล้ว
โอเคโอเคห้องเดิมห้องเดิมเอ้ยเปลี่ยนห้องมันดีกว่าทำไมมันเร็วจังวะว่า เอาห้องไหนดี
ไอ้นี่มันมันต้องเข้ามันเข้าห้อง dark กันอะ
โอเคโอเคงั้นเข้าเลย ห้อง dark
ใช่เหรอรอรอดูคนกัน
แป๊บนึง
นี่นี่รอดูมันเข้าห้องไหนนะ
รอคนกัน มันมันติ๊กมันคลิกห้องนี้กันอะ
ห้องไหน
อ่ะเข้าเลยห้อง dark นั่นแหละเข้าเลย เข้ามาแล้วจ้า
ห้องนี้แบบโคตรหลงอะ
ป้อนเล่นไหมครับในคอมครั้งแรกนี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ เล่นมายคราฟในคอมครั้งแรกนี่ ตั้งแต่เมื่อไหร่จำได้ปะ
เซิร์ฟนี้เซิร์ฟนั้นจำได้
ตอน
ประมาณปหนึ่งปสอง
ในคอมอะนะ
ปหนึ่ง ใช่ใช่ใช่
โอ้โห เนี่ยวันนี้เป็นวันแรก
ยังจำยังจำไอดีเซิร์ฟ ได้อยู่เลยนะแต่สมัยก่อนมันจะเป็น I ไอ พี เซิร์ฟมันไม่ได้แบบ เอ็ม ซี ขีดอะไรพวกเนี้ยมันจะเป็นแบบเราต้องใส่
อ๋อ
ไอ พี อ่ะ
เราเล่นในแต่ในโทรศัพท์มาตลอดไงเคยเล่นใช่ป่ะในโทรศัพท์อ่ะ
เคยเล่นอยู่ตอนมี iPad อะแต่ไม่ได้เล่นเป็นเซิร์ฟนะ
อืม
เล่นในแบบเดียว
เอ้ยมินิเกมอะไรนะป้อนที่แบบว่ามันจะมาอยู่กันตรงกลางแล้วพอเกมเริ่มปุ๊บเราต้องวิ่งไปเปิดหีบตรงกลางอ่ะ
อ๋อสวายโอ้โหตาย survival survival เกม
เฮ้ยอย่าไปเล่นกันไหมมีอันนี้มีใช่ป่ะเมื่อกี้เราเห็นอ่ะ
มีมีมี ไปดิ
อือ
มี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 โอ้ยระวังไอ้ผู้หญิงเป็นไอ้ผู้หญิงเป็นแชมป์ระวังไอ้ผู้หญิงฆ่าเรา
ค่ะ ได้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 
แม่งวิ่งมาเว้ยแชมป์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 หนึ่งดูให้
ป้อนเห็นเราใช่ป่ะอยู่ดูเราอยู่ใช่ป่ะ
มันมันตามหลังมันตามหลังมันตามหลังแชมป์อยู่มันตามหลังแชมป์อยู่จริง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 มันตามหลังแชมป์แชมป์อ่ะเดี๋ยวแชมป์แชมป์ลองหันหลังมาเว้ย
จริงเหรอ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  เฮ้ยเฮ้ย ไม่กล้าป้อน
มันตามแชมป์อยู่มันตามแชมป์อยู่แชมป์อยู่ให้รอดสามนาทีนะ
วิ่งวิ่งเอาแม่งไม่เดินไอ้คนเฮ้ย
เฮ้ยเก็บธนู
แม่งไม่เดิน
เอ้า เราเป็นเราเป็นนักสืบเว้ยเราไม่รู้ตัวเลยว่าเราเป็นนักสืบ
โอเคโอเคเราไป
สมัคร
survival กันดีกว่า
ปะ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 
อะไรวะ
แล้วเหลือรอดคนเดียวด้วยประเด็น
คือเราเหรอ
เฮ้ยมีคนเล่นอยู่ยี่สิบห้าคนอืมใช่ ไปเลยไปละ
ไป survival
เฮ้ย
เอ่อ survival survival อันนี้ไงเจอละที่เป็นลูกกล่องใช่ปะ
แป๊บนึงอย่าเพิ่ง
ตึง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 เอาเหรอ
ใช่เหรอวะ มันไม่คุ้นเลย ไม่รู้ทำไมเข้ามามันมีให้เลือกอะไรนี่มันหนึ่งหนึ่งเหรอวะ
ไม่ไม่ไม่เลือกอะไรมันไม่เห็นมีอ๋อมีดาบมีดาบกับอะไรอะ
เฮ้ยทำมันปรับเป็นแบบใหม่อ่ะอันนี้เขาเรียกว่าหนึ่งหนึ่งที่แบบเข้าเนี่ยแล้วมันก็จะไป
จริงเหรอ
ไปเจอคนอ่ะ
มาไหนๆเราก็เข้ามาแล้วเราขอมา first cut กันเลยแล้วกัน
เฮ้ยเนี่ยมันคือหนึ่งเว้ย เดี๋ยวเราต้องไปเจอคนเว้ย
เหรอแล้วแล้วเกมจะเริ่มเมื่อไหร่อ่ะ
เริ่มต่อเมื่อมันมีคนอยู่ในไฟกับเราเราต้องมาสู้กับคนอื่น
อยู่ในไฟกับเรา เอาปอนเริ่มมาเหรอ
เฮ้ยเหี้ยเราแพ้แน่เลย
ปอปอนเริ่มมาเหรอ
เออใช่ มันมันสุ่มเลือกเว้ย
อ๋อ
มันสุ่มเลือกอะแต่มันมันมีสองคนในเกมมันมันไม่ใช่เป็นแบบเปิดหีบเว้ย
มันมันมีอะไรอ่ะให้เลือกอะไรอ่ะลาวากับไอยาแล้วก็
อันนี้เขาเรียกหนึ่งหนึ่งไม่ใช่เหรอวะ
diamond นี่เราต้องเลือกอะไร
เออใช่นั่นนั่นแหละเลือกอะไรก็ได้แล้วแต่
อ่ะเราเลือกลาวา จบ แล้วป้อนไปไหนอ่ะป้อนเริ่มมาเหรอ
เออ
จุบจุบจุบ
โอ้แล้วแม่งจะฟันกันลงเหรอวะชุดเพชรอะไรพวกนี้อะ เมื่อยอะเมื่อยมืออะ
ไม่เห็นเริ่มเลยอ๋อเริ่มแล้ว ทำไมเราได้เรา
ข้าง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 
เราเปิดมาเราได้สมุดคือเราต้องไปเปิดกล่องหาเองเหรอ
เออกดกดคลิกขวาที่สมุด
อ่ะคลิกละโอ้ ไอ้นั้นมันต่อบล็อกอะ
เออนั่นแหละระวังนะอย่ามันตีฆ่าเราได้คือเราแพ้เว้ย
ฮึบหุยมันแม่นอยู่ฮึบอ๋อหนึ่ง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  ฮึบเอ้ยฮึบ
โอ้ดูดิแม่งโคตรโหลกินนอนแอปเปิ้ลอ่ะโอ้ยเหี้ยเมื่อยมือ
ฮึบ ยิง แม่งเอ้ยเอ้ยเราคิดอะไรออกแล้ว จุ๊บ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  เอามาดิมาดิเฮ้ยมันหนีอ่ะมันไม่ฟันวะ
โอ้เมื่อยมือจัดเลยเออมันต้องฟันแบบโอ้โห
โอ้โหมันเอาลาวาล้าตัวเองมันบื้อป่ะวะเนี่ย
ไม่ทำไมแชมป์เจอคนกากว่ะแล้วเจอคนเก่งฟันยังไม่ลงเลยอ่ะ
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
ดูดิ
เล็งยิง เล็งยิง มันลนแน่เลย
ดูดิแม่แบบยังไม่มีใครตายเลยอ่ะ
เออ จุ๊บ เออจุ๊บจุ๊บเอ้ยจุ๊บจุ๊บเอ้ยจุ๊บ
ดูดิ
จุ๊บเฮ้ยมันขอย่อเว้ยป้อน แล้วมันก็ฆ่าตัวเองตาย
ใช่เหรอ
ใช่ เอา
แต่ของเรานี่แบบยังไม่ยังไม่มีใครชนะเลยอ่ะดูดิ โอ้ยเหนื่อยว่ะเมื่อยมือขอพักมือก่อน
ชนะแล้วป้อนเล่นกี่คนอะ คนเดียวเหรอ
เยอะอยู่